หุ้นไทยได้แรงหนุนจากหุ้นโลกเป้าหมายสั้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด เจาะกองทุนลงทุนสหรัฐ ค่าเศรษฐกิจสหรัฐยังสดใส ราคาทองคำปรับตัวลงจากค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่าค่ะ วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ในเวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ วันนี้อยู่กับคุณบุญชัย เกียรติธนาวิทย์ คุณทวีรัตน์ มัทวีวงศ์ และดิฉันประดาธนาศรีชัยค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่ช่วงเช้านี้นะคะ ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้มีการเปิดทำการซื้อขายนะคะ ดัชนีก็ปรับตัวลดลงไปที่ สามจุดเก้าเจ็ด จุดนะคะ ซึ่งก็เป็นผลมาจากการที่สรสได้เข้าขอคืนพื้นที่ทั้งสถานที่ราชการรวมไปถึงถนนรวมทั้งหมด ห้า จุดนะคะ คาดว่าดัชนีก็จะปรับตัวอยู่ในกรอบแคบๆที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดนะคะ หลังจากที่กระแสเงินทุนต่างชาตินั้นไหลกลับเข้ามาที่ตลาดหุ้นของเอเชียเกิดใหม่นะคะ รวมไปถึงปัจจัยการเมืองภายในประเทศด้วยนะคะคุณผู้ชายคะที่ต้องติดตามกัน
ครับผม ใช่ครับ
มีถึงกรณีที่ชาวนาค่ะได้มาชุมนุมประท้วงเรียกร้องขอเงินค่าจำนำข้าวของทางรัฐบาลที่ติดค้างไว้อยู่ รวมไปถึงกรณีที่ศาลแพ่งได้พิจารณาคำร้องขอให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินก็จะส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยว
ครับ
รวมไปถึงสายการบินด้วยนะคะ แต่ว่าในช่วงแรกนะคะในช่วงของ Market Roundup ค่ะเราจะไปติดตามดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยนะคะว่าจะปรับตัวไปในทิศทางไหนค่ะแล้วก็มีปัจจัยอะไรที่จะส่งผลกระทบบ้างตอนนี้คุณฉุยรอให้คำตอบคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะเชิญค่ะคุณฉุยคะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ ตอนนี้ตลาดหุ้นของเราคงหนีไม่พ้นเรื่องของขอคืนพื้นที่ เมื่อวานนี้หุ้นขึ้นไป ยี่สิบ จุด วันนี้ขอคืนนะ ขอคืน ขอคืนมา สิบสี่ จุด
สิบสี่
นะครับก็มีการปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะปัจจัยหลักๆก็คงเรื่องของการเมืองนะครับปัจจัยภายในนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าพอการเมืองมีปัญหาเนี่ยนะฮะ เศรษฐกิจต่างๆมันจะเริ่มมีปัญหาทันทีเพราะว่าแนวนโยบายในการดำเนินธุรกิจต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องของปัจจัยทางด้านการเมืองนะครับ ซึ่งตัว หากความวุ่นวายทางด้านการเมืองยังมีปัญหาแบบนี้นี่นะครับ แม้ว่าต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะทางฝั่งดาวโจนส์ทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะปรับเป็นขาขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับหลังจากที่กังวลว่าเศรษฐกิจของทางอเมริกาเนี่ยเขาจะมีปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ผลปรากฏว่า ทิศทางของ ของเราเนี่ยไม่ได้เป็นไปทางเดียวกับทางยุโรปกับทางอเมริกานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้น่าจะเป็นทิศทางที่ดีตรงที่ว่าค่าเงินบาทนะค่าเงินบาทตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมาแข็งค่านะครับแต่แต่ตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็เริ่มตีกลับแล้วตอนแรกที่ แข็งค่ามาที่ สามสิบสองจุดสองสี่เก้า บาทต่อดอลลาร์เนี่ยถือว่าเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดีที่เงินทุนจะเริ่มไหลเข้ามานะแต่ว่า ต่างชาติเองเนี่ย ต่อเนื่องตอนนี้เริ่มขายน้อยลงนะคงจะต้องรอดูว่าทิศทางต่างๆจะเป็นอย่างไรแล้วก็ เรื่องของตอนนี้สถานการณ์บริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะฮะเริ่มทยอยประกาศผลการดำเนินงานแล้วก็ประกาศจ่ายปันผลต่างๆนี่ก็เป็นตัวที่จะ drive ทำให้ตลาดหุ้นของเราเนี่ยไม่มีการปรับตัวลดลงมามากเกินไปนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของการเมืองเพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์อย่างที่เคยบอกอยู่ตลอดเวลาว่าแนวรับแนวต้านของดัชนีของเราเนี่ยนะฮะตรงตรงบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลาง แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ อยู่ตรงนี้นะฮะเมื่อวานนี้ขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ไม่ผ่านก็ปรับตัวลดลงมาตอนนี้ก็คงต้องรอดูดูอยู่ฐานล่างแล้วก็ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อย ก็มาดู หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็คือขึ้นไปขายลงมารับกลับนะครับแต่ว่า ตอนนี้ทิศทางของทิศทางเทคนิคเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นว่าจุดต่ำยกสูงขึ้นนะครับ จุดต่ำยกสูงขึ้นก็คือว่าทั้ง เพราะฉะนั้นคนที่มีกำไร แล้วชอบลงทุนระยะสั้นก็ทำกำไรก็ขายก่อนลงมาก็ค่อยรับกลับอีกทีหนึ่งนะครับก็ แนวหลักๆก็คงอยู่ประมาณนี้นะแม้ว่าทิศทางต่างชาติจะ ดีก็ตามแต่ว่าปัจจัยหลักๆของเราคือเรื่องของปัจจัยภายในครับ ครับก็ติดต่อกับติดตามมาทางคุณบุญชัยอีกทีแล้วกันฮะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณฉุยคะและนี่ก็เป็นภาพรวมที่ทางแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยนะคะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าในตอนนี้เราจะกลับมาที่มุมมองของสถาบันกันบ้างค่ะคุณบุญชัยมองแนวโน้มเศรษฐกิจในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ
รวมไปถึงว่ามีปัจจัยสำคัญอะไรที่จะส่งผลกระทบต่อภาพรวมในการลงทุนบ้างคะ
ครับ ครับก็เศรษฐกิจอย่างที่เคยคุยคุยไว้นะครับ
ค่ะ
ผมว่าปีห้าเจ็ดคงเป็นปีที่ยากลำบาก
อืม
สำหรับ สำหรับเรานะครับเนื่องจากว่าไม่มีครม.นะครับไม่มีตัว
ค่ะ
จี อย่างที่เราเคยเคยคุยกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องต้องประเมินก็คือว่าผลกระทบ
อืม
หากว่ายังลากยาวต่อไปอีกเรื่อยๆนี่นะครับจะทำให้การเติบโตของของเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับจะต่ำหรือว่าต่ำกว่าที่คาดการไว้หรือเปล่าอันนี้ก็จะ กระทบปัจจัยพื้นฐานเลยนะครับผมว่าหุ้นหลายๆตัวเนี่ยเราจะต้องอาจจะต้องติดตามอย่างอย่างใกล้ชิด ในสภาพตลาดที่ดูเหมือน นะครับอาจจะต้องใช้การพิจารณาเลือกหุ้นที่สามารถ ผ่านพ้นสภาพสภาวะ เศรษฐกิจที่ที่มีโอกาสชะลอตัวแบบนี้ได้
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่หุ้นทุกตัวที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นในสภาพแบบนี้ผู้ลงทุนจะต้องเลือกหุ้นนะครับแล้วก็จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะฮะโดยเฉพาะผลกระทบทางการเมืองนะฮะซึ่งซึ่งอาจจะต้องดูว่าข้อสรุปจะเป็นอย่างไรนะครับจะมีเงินช่วยเหลือชาวนาทางไหน
อืม
นะครับรวมทั้งมาตรการการลงทุนต่างๆที่ เคยคาดว่าจะเกิดขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับผม
ค่ะ ทั้ง สอง ล้านล้าน แล้วก็สามจุดห้า
ใช่ครับ
แสนล้านบาทด้วยค่ะ
ใช่ครับครับ
แล้วกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนนะคะ ควรจะใช้กลยุทธ์ยังไงดี
คือโดยโดยส่วนตัวคิดว่าหุ้นหลายๆตัวก็มีราคาสมเหตุสมผล
ค่ะ
นะครับปัจจัยพื้นฐานก็น่าจะเป็นไปได้หมายถึงว่าสามารถประคองตัวเองไปได้อันนี้อาจจะต้องเป็นการเลือกหุ้นที่ที่
อืม
ที่ มีมีพื้นฐานดี
ค่ะ
นะสำหรับผู้ลงทุนบางท่านที่อาจจะไม่แน่ใจในสภาวะแบบนี้อาจจะต้องถือเงินสด
ค่ะ
นะครับหรือว่า ค่อยๆค่อยๆทยอยซื้อในสภาวะที่หุ้นมันตก
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้าแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ส่วนช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงของ Stock Picks ค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
การศึกษา ไม่เคยหยุดให้ความรู้ แต่ยังส่งต่อไปถึง การศึกษาที่อยู่ห่างไกล เครือข่ายที่มีคุณภาพ ยังช่วยสร้างโอกาสที่ดีกว่าในการลงทุนให้กับอนาคต ทุกการเชื่อมต่อที่อยู่ห่างไกล ให้เรา ใกล้กันมากขึ้น สำนักงาน กสทช.
คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงที่ สอง ของรายการนะคะ เราอยู่กันในช่วงของ Stock Picks ค่ะ อย่างที่ช่วงที่แล้วเราได้พูดคุยกับคุณชัยว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้รวมไปถึงปัจจัยการเมืองภายในประเทศด้วย
ครับ
ก็จะส่งผลทำให้การลงทุนค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นหุ้นรายตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณบุญชัยแนะนำว่ามีกองทุนอะไรเด่นๆมาแนะนำท่านนักลงทุนบ้างคะ
ครับ ครับ สำหรับของธนชาตเรามีกองทุนที่ลงทุนในหุ้นที่เรียกว่า low beta อยู่แล้วอันนี้เราก็เคย
ค่ะ
อืม
คุยให้ฟังแล้ว
ค่ะ
ฮะ
นะครับแต่ว่าสำหรับสภาพแบบนี้เนี่ยสำหรับผู้ลงทุนที่อาจจะยังไม่อยากลงทุนในประเทศไทย
ครับ
นะครับก็ในต่างประเทศนั้นมีความน่าสนใจอยู่โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรป
อืม
อืมที่เขามีความมั่นคงทางด้านการเมืองหน่อยนะ
นะครับ คือก็ก็เรียกว่าดีดีดีขึ้นจากจากสมัยก่อนเยอะ
อืมค่ะ
อ่าฮะ
นะครับวันนี้ก็เลยเอาตัว จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกามาให้ดูนะครับอันนี้ถ้าถ้าเราดูตรงที่เราวงไว้เนี่ยนะครับ
ครับ ฮะเดี๋ยวจะขอกราฟิก
เมื่อเมื่อปลายเมื่อเมื่อปลายปีเนี่ยก็บลูมเบิร์กเนี่ยเขาก็ไป สำรวจไอ้ความขอขอโทษนะขอขออนุญาตกลับกลับมาหน้านิดนึง
ฮะ
นะครับว่าไอ้นัก fund manager เนี่ยคิดว่า จี ดี พี ของสหรัฐโตเท่าไหร่
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ตกงานเออโตประมาณ สองจุดหก
ครับ
แต่ว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย survey ใหม่แล้ว
อือฮึ
เป็น สองจุดแปด
อา เพิ่มขึ้น
ขยับขึ้น
ครับครับแสดงว่า
ค่ะ
fund manager เนี่ยคิดว่าเอ๊ะเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ย
น่าจะเติบโต
ขยับขยายดีขึ้นกว่าในครับผม
อือฮึดีเกินคาดนะคะอืม
ถ้าเรามาดูยอดขายกับเอ่อ earning นะครับ growth ของพวกบริษัทจดทะเบียนในในสหรัฐในสไลด์ต่อไป
ค่ะ
ครับ
ก็จะพบว่าจาก forecast ของ Bloomberg เนี่ยนะครับ
ฮะ
ในตั้งแต่ไตรมาสหนึ่ง สอง สาม สี่ ของปีของปีนี้เนี่ยเส้นสีส้มเนี่ยไอ้แท่งสีส้มเป็น
ฮะ
sales sales growth คืออัตราการเติบโตของยอดขาย
อ๋อฮะ
ค่ะ
เส้นสีน้ำเงินจะเป็นอัตราเติบโตของกำไร
คือแท่งสีน้ำเงิน
ครับจะจะพบว่าทั้งสองแท่งเนี่ยในปีสิบสี่เนี่ยจะมีอัตราการเติบโตที่ดีกว่าปี
ครับ
สิบสาม
ยังไงก็ดีกว่า
อืม
ใช่ครับ อันนี้เป็น forecast คือการคาดคะเนนะครับจาก
ค่ะ
Bloomberg เมื่อวันที่ สี่ เดือนกุมภาพันธ์
อืม
อืม
อันนี้แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐโตเติบโตขึ้น แล้วก็บริษัทจดทะเบียนนั้นเนี่ย
ทำกำไรได้ดี
ก็มีการคาดการณ์ว่ามีกำไรจะดีขึ้น
ค่ะ
อ๋อครับครับ
นะครับถ้าเราดู พี อี คือหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยซึ่งเป็น ตัว index ที่รวบรวบรวมหุ้น ห้าร้อย ตัวใหญ่ของของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับในสไลด์ถัดไปจะพบว่าจริงๆแล้วในในอดีตที่ผ่านมาจะเทรดกัน
ครับ
พี ประมาณ สิบห้า เท่าเศษๆ
อือฮึ
นะครับในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยราคาก็ต้องบอกว่าไม่ถูก แต่ก็ไม่ได้แพงมากนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็น fair value นะครับถ้าเรามองว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังจะกลับมาดี
อืม ครับ
นะครับมีอัตราการกำไรดีนะครับ earning ก็ดีเซลก็ดีเนี่ยครับก็หุ้นสหรัฐอเมริกาจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจ
เอฟ พี อีของเขากับของเราพอๆกันนะสิบ
อืม
ก็พอๆกันครับ
ห้าสิบหกเท่า ฮะ
ของเราจะต่ำลงมานิดหนึ่งเพราะว่าหุ้นเราพันสามร้อยกว่าจุด
อืม อ่าเริ่มตก
ค่ะ
นะครับครับผมอันนี้เราก็จะตั้งกองทุนเป็น
อืม
ยู เอส Challenge ก็เป็น target แปดเปอร์เซ็นต์ในหนึ่งปี
แปดเปอร์เซ็นต์เป็น
ค่ะ
ครับผม
trigger fund คล้ายๆอย่างนั้น
ใช่ครับเสนอขายวันจันทร์หน้าเป็นวันแรก ซึ่งเดี๋ยววีคหน้าจะเอามาให้จะมาเล่าให้ฟังว่ารายละเอียดเป็นยังไงครับ
อ๋อฮะ เอารายละเอียดอีก
อืม
ครับ
ครับผม
ค่ะ
อืมฮะ
แล้วคาดการณ์ผลตอบแทนไว้ที่เท่าไหร่คะ
ก็เราตั้งเป้าไว้ แปดเปอร์เซ็นต์ในหนึ่งปี
แปดเปอร์เซ็นต์ปิดเลย
อืมอืม
ครับผม
อืมเป็น trigger fund
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะอืม
นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ จะขอคำแนะนำได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็จะเสนอขายวันจันทร์หน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดต่อธนาคารธนชาตทุกสาขาเหมือนเดิมครับ
ฮะ คือตอนนี้นี่คือทางทางธนาคารทางธนาคารนี่คือมี
ครับ
information แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เริ่มเริ่มส่งให้แล้วก็ก็เริ่มไปถามได้หรือว่าถ้าถ้าถ้าไม่ได้ข้อมูลก็อาจจะติดต่อที่บลจ.ธนชาตได้ครับ
เริ่มส่งให้แล้ว ครับ
ค่ะ
ครับผม
อืมฮะฮะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกครู่หนึ่งนะคะ
โอเค
ส่วนช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงของ How to Trade และ Go Today ค่ะ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากกว่า ห้าสิบ ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
กลับมาพบกันในช่วงนี้นะคะ เราอยู่กันในช่วงของ Go Today ค่ะ เราก็จะมาวิเคราะห์ตลาดซื้อขายทองคำจากผู้ที่เชี่ยวชาญในวงการค้าทองคำและตราสารอนุพันธ์นะคะคุณณัฐพงษ์หิรัญยศิริจาก
ครับ
เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขค่ะ สวัสดีค่ะคุณก๊อฟค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
ค่ะคุณก๊อฟคะตลาดทองคำมีทิศทางปรับตัวไปในทิศทางไหนคะและมีปัจจัยสำคัญอะไรที่ท่านนักลงทุนจะต้องติดตามบ้างคะ
ครับก็หลังจากที่สองวันเนี่ย มีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับทำให้ตอนนี้ก็เริ่มมีการเขาเรียกว่าย่อราคานิดนึงโดยตอนนี้วันนี้ราคาย่อมาอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า นะครับแล้วก็ยังทรงๆตัวยังยังสามารถยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ได้ นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยตัวหุ้นแม่กับราคาทองโกสปอตเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับหนึ่งสามหนึ่งแปดเนี่ยบางคนดูก็อาจจะงงๆนะฮะว่าเอ๊ะอะไรเป็นยังไงแต่ว่าภาพรวมครับตลาดทองคำก็ยังทรงตัวอยู่แล้วก็เริ่มมีการ
ค่ะ
pull back ฉะนั้นถ้ามาดูในกราฟรายเทคนิคนิดนึงในระยะสั้นๆนะครับจะเห็นว่ากราฟรายวันเนี่ย หลังจากที่เป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้มีการย่อลงมาก็เริ่มมีการปรับตัวเป็นขาไซด์เวย์ มีแนวรับสักระดับประมาณหนึ่งสามหนึ่งห้าแนวต้านสักระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะ นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในกราฟรายวันรายชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นนะครับว่ากราฟรายชั่วโมงเนี่ยหลังจากที่เป็น pattern ขาขึ้นนะครับ ก็มีการ breakout ที่ระดับ หนึ่งสามสองศูนย์ ลงมา แล้วก็เริ่มมีลักษณะเหมือนปรับ
ฮะ
sideway ก็คือคล้ายๆรอการปรับฐานในระยะสั้นๆอยู่นะครับ
ฮะ
แล้วก็ในกราฟรายวันถ้าเรามาดูถัดไปเนี่ย เราจะเห็นว่ากราฟรายวันเนี่ย ก็มีการ breakout ขาลงชัดเจน แล้วก็เหมือนกับว่าจะปรับเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับกลยุทธ์ยังพยายามแนะนำว่าช่วงที่ราคาย่อตัวช่วงนี้เนี่ย เราแนะนำให้พยายามใครเปิด short เนี่ยต้องพยายามตัด short ตัดตัดขาดทุน แล้วก็อาจจะหันกลับมาเปิดออกหรือใครอยากจะซื้อครับ
อืม
ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเข้าทยอยช้อนซื้อได้ช่วงที่ราคาย่อตัวช่วงนี้
ฮะ
ค่ะ
นะครับ
ฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณ
โอเค
ขอบคุณครับ
ก๊อฟค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ง่ายๆก็คือว่าราคาทองมันขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
ชนแนวต้านนิดๆอาจจะพักลงมานะฮะก็อาจจะหาจังหวะลองก็คือหา
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
จังหวะซื้อ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงต่อไปนะคะ อยู่ในช่วงของ How to Trade กับบลจธนชาติค่ะวันนี้คุณบุญชัยจะมาแนะนำให้เราได้รู้จักกับดัชนี
ครับ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยค่ะ
ครับ
คุณบุญชัยคะ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย คืออะไรและสามารถบ่งบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ครับ จริงๆก็เหมือนกับ เซ็ต Index ไทยนะครับ
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าจะเป็นการรวมหุ้นใหญ่ๆห้าร้อยตัว
ห้าร้อยตัว ห้าร้อย
อืม
นะครับขออนุญาตสไลด์นะครับ
ตัวฮะ ฮะ
ค่ะ
ก็จะชวนผู้ลงทุนไปต่างประเทศ
อ่ะ
อืม Go Inter นะคะ
ในอเมริกา ก็ต้องรู้จัก เอส แอนด์ พี ห้าร้อยสักนิดหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างนะ
ครับก็จะมีจริงๆ sector ใหญ่ๆนะครับขออนุญาตสไลด์นะครับจะเป็น
ค่ะ
ครับ
sector การเงิน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
นะครับเป็นเทคโนโลยี
อืม
สิบหก นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นการบริโภคเนี่ยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะจะเห็นว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยไอตัว sector นี่ก็จะครอบคลุมทุกๆ sector ในในภาคเศรษฐกิจนะครับ
ฮะ เจ้าที่ขอกราฟิก
ในเศรษฐกิจขาในเศรษฐกิจขาขึ้นเนี่ย
ครับ
นะฮะก็เรียกว่าทุกๆ sector ได้รับได้ได้รับผลพวงไปด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราซื้อตัว
ฮะ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็ถ้าเราได้ได้ได้อานิสงส์จากจากเศรษฐกิจที่ที่เจริญเติบโตไปในหุ้นสิบตัวหลักๆก็จะเป็น
อ่าฮะ
name จะเป็นชื่อที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีนะฮะในบ้านเรานะครับ Apple Exxon
อ๋อนี่ผม รู้จักเนี่ยเพราะผมเป็นแฟนอยู่
เกือบทั้งหมดเลยครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งก็ประมาณสักสองประมาณประมาณ
Apple
สองเปอร์เซ็นต์เศษๆเพราะมีตั้งมันมันมีตั้งตั้งห้าร้อยตัว
อืมห้าร้อยตัว
ค่ะ
นะแต่ว่าจะเป็นหุ้นใหญ่ที่สุดห้าร้อยอันดับแรกของของสหรัฐอเมริกา
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ชวนผู้ลงทุนไปซื้อ
เพราะ
หุ้นใหญ่ๆห้าร้อยตัวในในในอเมริกาครับผม
ครับ ลงใน เอสแอนด์
ค่ะ
พี ห้าร้อยเลย
ใช่ครับ
อืมนะฮะเพราะว่าอย่างที่ตัวอย่างหลักๆที่เห็นนี่นะฮะหนึ่ง
ครับผม
Apple
ครับ
ดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ
Google
ครับ
นะฮะ
อืม
มี Microsoft นะฮะจี
Microsoft นะฮะ
อี Johnson Johnson พี
Johnson Johnson
แอนด์ จี
ค่ะ
ครับ
โอ้นี่ตัวใหญ่ๆ
ครับ
นะก็เรียกว่าคนนี้ไม่เจ๊ง
ครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> นะฮะนะครับ
ก่อนจากกันในวันนี้คุณฉุยมีกิจกรรมอะไรดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมบ้างคะ
เอ่อ มีงานสอนหนังสือฟรี
อ่า
ครับ
ค่ะ
นะฮะนานๆจะสอนฟรีทีนะ <laughs> ปกติเนี่ยสอนวันหนึ่งห้าพันนะฮะห้าพันหมื่น
ครับ
อ่า
หนึ่งอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าวัน วันเสาร์นี้นะฮะจะไป
ค่ะ
เปิดอบรมฟรีให้กับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ อบรมฟรีตั้งแต่ช่วง เก้าโมงถึงประมาณเกือบห้าโมงแหละนะฮะโดยประมาณ สำรองที่นั่งได้ฟรีที่อาจารย์กอบชัยนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง นะครับเจอกับอาจารย์ฉุยได้ที่มหาสารคามนะครับก็วันเสาร์
ค่ะ
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับก็เตรียมตัวรวยกัน
อืมคนที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงก็ไปได้
ไปได้ไปได้
ค่ะ เดินทางไม่ไกล
นะไปไปฟรีสำคัญที่สุดคือฟรีเนี่ยต้องไปนะ
อืม
สอนทั้งวันใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> แล้วแล้วแล้วการอบรมมีสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะคุณฉุย
สอนทั้งวันเลย ก็ดูกราฟดูทางเทคนิคดูพื้น
อ
ครับครับ
ฐานดูอะไรแบบว่าแบบอย่างย่อไป
ืม
อย่างย่อ
ค่ะค่ะ
นะก็คือแคนสลิมอย่างย่อ
อืม
นะครับนะ
ไปถึงกลยุทธ์ในการลงทุนในวันรุ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเปิดสายสดๆให้คุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาสอบถามปัญหาหุ้น รวมไปถึงปัญหากลยุทธ์ในการลงทุนด้วยนะคะ ช่วงนี้เราสามคนลาไปก่อนค่ะ โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ